ก็กราบสวัสดีพบกับผม Taeauto RacingThailand ครับก็วันนี้นะผมจะมารีวิวเจ้ารีโมทคลิกนะครับ ก็คือแบบนี้นะครับ เป็นสัญญาณรีโมท keyless นะครับ ก็จะมี 2 ปุ่มนะครับ เดี๋ยวเราจะมาปิดเสียงสัญญาณเรียกรถนะครับ ไม่ให้มีเสียงดังนะครับ ก็ตัวแรกนะครับ นี่คือเสียง standard นะครับ จะมีเสียงนะครับ ให้เรากดปุ่มนี้ค้างไว้นะครับ จนเป็นสีแดงนะครับ แล้วกดปุ่มอีกทีนะครับ มันจะไม่มีเสียงนะครับ เห็นไหมครับ จะไม่มีเสียงนะครับ ถ้าอยากให้มีเสียงก็กดปุ่มนี้ค้างไว้จนเป็นสีเขียวนะครับ ก็จะมีเสียงเหมือนเดิมนะครับผม ก็วิธีที่2นะครับ จะมี2ปุ่มนะครับ จะมีปุ่มล่างนะครับ ก็คือปุ่มตัวนี้นะฮะ เป็นล็อกสัญญาณกุญแจนะครับ ก็จะขึ้นสีแดงนะครับ ถ้าจะปลดล็อกก็กดอีกรอบนะครับ นี่นะครับ ถ้ากดเป็นสัญญาณสีแดงนะครับ จะไม่สามารถสตาร์ทได้นะครับ เห็นไหมครับ ไม่สามารถสตาร์ทได้ ถ้ากดปุ่ม เขียวอีกรอบหนึ่งนะครับ เป็นไฟสีเขียวนะฮะ ก็จะกด เปิดสัญญาณกุญแจได้ปกตินะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีต่อไปนะครับ วิธีปรับ เสียงปุ่มสตาร์ทนะครับ จะมีดังกลางเบานะครับ วิธีการทำนะครับ ก็คือกด ปุ่มหนึ่งนะครับ ปุ่มบนนะครับ ให้เป็นสีเขียวก่อนนะครับ โอเคครับ กดที่สตาร์ทเครื่องครับ โอเคครับ สตาร์ทเครื่องไฟขึ้นครับ กดค้างไว้ 4-5 วินะครับ โอเคครับ พลิกกดปุ่มสตาร์ทอีกรอบหนึ่งครับ นะครับ แล้วก็กดที่ปุ่มครับ 2 ทีครับ กด 1 ทีครับ 2 ทีครับ แล้วกดปุ่มสตาร์ท 1 ทีครับ อีก 2 ทีนะครับ แล้วกดปุ่มสตาร์ทอีก 1 ทีนะครับทำแบบนี้ 3 ครั้งนะครับผม แล้วก็เลือกเสียงได้เลยครับ กดปุ่มบนนะครับ ปุ่ม1นะครับ 1 ทีนะครับ นี่คือดังนะครับ กดอีกทีนึงครับ นี่คือกลางนะครับ กดอีก1ทีครับ นี่คือเบานะครับ แล้วก็เลือกเสียงที่ถูกใจได้นะครับ ก็ลองฟังดูนะครับ นี่คือดังสุดนะครับ นี่กลางนะครับ นี่เบานะครับ พอเราเลือกเสียงที่ต้องการได้แล้ว เราก็กดปุ่มสตาร์ทค้างไว้นะครับ โอเคครับ ทีนี้สัญญาณกุญแจก็จะหายไปครับ เป็นการจบเรียบร้อยนะครับผม เสียงก็จะเบานะครับ ลองเรียกรถครับ นี่ครับ เบานะฮะกดสตาร์ทครับ ครับ เสียงก็จะเบาครับ ถ้าจะปรับเสียงใหม่นะครับ ก็ทำอีกรอบหนึ่งนะครับผม ก็เหมือนเดิมนะครับ กดไฟบนเป็นไฟสีเขียวนะครับไปขึ้นไฟสีเขียว เสร็จปุ๊บ แล้วก็กดปุ่ม start นะครับ ค้างไว้ขึ้นไฟสีส้มนะครับ กดค้างไว้ 4-5 วิมันก็จะกระพริบนะครับ พอกระพริบเสร็จ กดที่ตัว start อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็กดปุ่มบนอีก 2 ครั้งนะครับ แล้วก็กดที่ตัว start 1ทีนะครับทำแบบนี้ 3 ครั้งนะครับผม และทีนี้เราก็จะสามารถปรับเสียงได้นะครับ นี่คือปุ่มบน ปุ่มเรียกรถนะครับ นี่ครับ เสียงเบาแล้วครับ ก็จะไม่ดังนะครับ ไม่ดังรบกวนนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับ แล้วกลับมาพบกับผมใหม่ที่ช่อง Taeauto RacingThailand ครับ และตอนนี้ผมก็ขอตัวไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วกดสั่นกระดิ่ง